โด
กะ
โด
กะ
กะ
ลอก
กะ
กะรอก
กะกะ
กะต่าย
ไก่
กะ
กะ
ต่าย
ไก่
กะต่าย
เอ็งนะ
ฮิป
อี
โป
โป
ฮิปโป
อีโป
เออเอ่อออลีนทำเลอะม้าลาย อิงม้าลาย
ไท
ม้า
นะ
ลาย
ไก่
พวกม้าลาย
นะไก่
เออจิงโจ้
โก
จิง
จิง
โจ้
โก
จิงโจ้
จิงโจ้
ครับ
จิง
โจ้ไปไหน
โจ้
<laughs> จิงโจ้
โจ้
แพนกวิน แพนกวิน
จิง
แพน
แปน
กวิน
จิง
แพนกวิน
แป
ไปเออห้องน้ำไป
จิง
ไปเออเข้าห้องน้ำไปวิ่งเข้าห้องน้ำ
แปจิง
ไปอย่ามาอย่ามาต่อนะครับ ม้าลาย <laughs> ไปดิเข้าห้องน้ำดึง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 ด็อกแดกให้แม่ดูดิดึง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 เออไม่ใช่เหรอ ดึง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 อย่าอย่าดึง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 ไปฮะพี่อือลูกแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยมากินไปห้องน้ำห้องน้ำไปเดินห้องน้ำนะ